นี่คือ ห้า คำแนะนำด้านฟิตเนสที่ดีที่สุดจากโค้ชปูแนนประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแนนครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง ห้า คำแนะนำนะครับที่ผมจะมอบให้เป็นของขวัญประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะหมดไปนี้นะครับผม ผมเชื่อว่าในปีหน้านี้ครับผมหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เรียกว่า New Year Resolution แล้วเรียบร้อยนะครับก็คือต้องการที่จะมีรูปร่างใหม่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง New Year New You อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็พยายามที่จะหาคำแนะนำต่างๆมากมาย ซึ่งจริงๆแล้วในโลกของฟิตเนสครับผมนะครับ ก็จะมีคำแนะนำอยู่เยอะมากนะครับ มีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีกูรูหลายท่านครับผมที่มาแนะนำว่าวิธีการทำให้รูปตัวเองเนี่ยสามารถมีซิกแพคได้ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะผมก็อาจจะมีวิธีการทำ ไอ เอฟ เล่น weight เล่น circuit CrossFit อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ แต่มาในวันนี้ครับผมผมจะมาแนะนำห้าคำแนะนำที่ผมเชื่อว่าเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์สูงสุดสำหรับทุกๆ คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือต้องการที่จะพัฒนาตัวเองไปถึงจุดสูงสุดให้ได้นั่นเองครับผมนะครับ จะเป็นอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนกับทางช่อง Six Pack Project โดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Homefittools มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Homefittools คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Homefittools ครับผมสำหรับผมนะครับ Homefittools ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Homefittools ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ มาทีนี้เรามาฟังกันดีกว่าว่า ห้าคำแนะนำที่ผมจะแนะนำเนี่ยให้กับทุกๆคนว่าแบบเฮ้ยถ้าทำห้าสิ่งนี้รับรองว่าคุณสำเร็จแน่นอนในเรื่องของการจะมีซิกแพคจะผอมลงจะมีกล้ามอะไรเงี้ยนะผมมันมีอะไรบ้างนั้นมาฟังกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับผมนะนั่นก็คือคุณจำเป็นจะต้องเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็ตามครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังออกกำลังกายไม่เก่งนะครับผมโอกาสที่คุณจะมีรูปร่างที่ดีเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ตลอดชีวิตของการเป็นเทรนเนอร์มาตลอดชีวิตของการออกกำลังกายมาครับ ผมไม่เคยเจอใครคนไหนที่มีรูปร่างที่ดีมากๆ ออกกำลังกายไม่เก่งสักคนหนึ่งนะครับ การที่เราออกกำลังกายเก่งนะผมมันสื่อหลายอย่างครับผมนะครับหนึ่งเลยคือคุณทำมันบ่อยมาก บ่อยมากพอจนกระทั่งคุณเก่งไม่ว่าคุณจะเล่น weight เป็นสายโยคะ เป็นสาย bodyweight อะไรเงี้ยต่างๆนานาครับ circuit training ถ้าคุณทำมันบ่อยมากพอคุณจะเก่งมาก เมื่อคุณเก่งมากคุณจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการออกกำลังกายสูงมาก ระดับของการสร้างกล้ามเนื้อ การกระตุ้นกล้ามเนื้อ การเผาผลาญแคลอรี่ก็จะสูงมากเนื่องจากว่าทักษะในเรื่องของการออกกำลังกายของคุณมันสูงนั่นเองครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังออกกำลังกายไม่เก่ง และยังหุ่นไม่ดี ไม่ใช่เรื่องแปลกครับผม เพราะว่าคุณยังไม่มีทักษะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณยังไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการเผาพลังงานหรือกระตุ้นกล้ามเนื้อมากขนาดนั้น หลายคนคาดหวังไปไกลมากว่าแบบเออออกกำลังกายแบบขำๆเบาๆจะมีรูปร่างที่ดีมีร่องสิบเอ็ดได้นะครับ ผมบอกเลยว่าแอบจะเป็นเรื่องยากครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำได้นะครับผมนั่นก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายให้เก่ง ไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามว่าผมไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์นักกีฬาบาสนักกีฬาฟุตบอลนะผมคนหุ่นดีครับมาในหลากหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นเวทเพียงอย่างเดียวผมนะครับแต่คนที่หุ่นดีนะผมมักจะเก่ง แล้วก็มีความเป็นเอกอุในเรื่องของที่ตัวเองทำครับผม อย่างเช่นนักแบดในปัจจุบันนี้นะครับผมนะครับนอกเหนือจากการตีแบดแล้วนะครับ ซึ่งเขาตีเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับเขายังไปเล่น weight training เพื่อพัฒนาความแข็งแรงของเขาให้เขาเนี่ยสามารถตีได้ดีขึ้นนะครับผม เขายังไป cardio เพิ่มเติมนะครับผมเพื่อให้เขามีความอึดมีความทนทานเพิ่มมากขึ้น เขาไปฝึก HIIT นะครับผมทำให้ตัวของ วี โอ ทู max หรือว่าอัตราของการใช้ออกซิเจนของร่างกายของเขาเนี่ยนะผมมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นทำให้เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นนักกีฬาประเภทไหนก็ตาม หรือคุณเป็นคนที่อยากที่จะหุ่นดีครับผมคุณจำเป็นที่ต้องออกกำลังกายเก่ง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเวทเก่ง cardio ได้เก่งนะครับผมหรือว่ามีทักษะด้านอื่น เช่นการเล่นคลาสเก่ง หรือว่าการที่แบบคุณเก่งในเรื่องของสิ่งที่คุณชอบนะครับผมนั่นแหละนะครับคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะพัฒนารูปร่างได้นะครับลองนึกดูนะ การที่คุณเก่งเนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าคุณฝึกได้บ่อยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมสองคือคุณมีความจริงจังและศึกษามันเยอะมากพอจนกระทั่งคุณเข้าใจการออกกำลังกายสิ่งนั้นนะผมจนกระทั่งคุณเก่งมากๆแล้วนะครับ และ สาม คือคุณสนุกกับมัน เนี่ยคือ keyword สำคัญ คุณจำเป็นจะต้องสนุกกับสิ่งที่คุณทำครับเพราะถ้าเกิดคุณทำไปทรมานไป รับรองว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีรูปร่างที่ดีก็ตามครับ แต่คุณจะไม่สามารถ maintain มันได้ แต่ถ้าเกิดคุณเก่ง คุณออกกำลังกายได้เก่งนะครับผมคุณมีทักษะที่สูงมาก คุณทำมันเป็นประจำทำมันทุกวัน และคุณขาดมันไม่ได้ครับผมนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการที่ทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีไปตลอดชีวิตนั่นเองครับผมและนี่คือคำแนะนำที่หนึ่งครับผมนั่นก็คือคุณจะไม่ต้องออกกำลังกายให้เก่งมากๆนั่นเองครับมาในคำแนะนำที่สองครับผมนั่นก็คือ คุณจำเป็นจะต้อง cardio ให้หลากหลายมากพอครับ การที่เรายึดติดกับการฝึก cardio เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การ cardio ในรูปแบบเดิมๆนานเกินไปนะครับผมอาจจะทำให้ร่างกายมีความคุ้นชินนะครับผมและมีสิ่งที่เรียกว่า efficiency คือร่างกายมันมีประสิทธิภาพสูงในเรื่องของการฝึก cardio ครับ ใครเคยจ็อกกิ้งในวันแรกแล้วแบบจะตายบ้างนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนเป็นนะครับผมแต่พอทำไปสัก หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ สี่ สัปดาห์นะครับผม สิบสอง สัปดาห์นะครับในทุกๆ สัปดาห์ที่เราวิ่งจ็อกกิ้งครับผมมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของคุณมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมแน่นอนว่าในช่วงแรกนะผมมันจะยากและร่างกายเผาแคลอรี่ได้เยอะ คุณเผาไขมันได้เยอะและร่างกายเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากในช่วงแรก แต่พอมาช่วงหลังๆนะครับผมพอเวลาคุณเก่งขึ้นแล้วนะครับคุณกลับพบว่า คุณมีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างที่น้อยลง แต่ว่าคุณวิ่งได้ดีขึ้นนะ คุณวิ่งได้อึดขึ้น คุณมีความทนทานเพิ่มมากขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดไขมันสักเท่าไหร่เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เป้าหมายของคุณคือการลดไขมันส่วนเกินครับผม จากเดิมที่คุณวิ่งจ็อกกิ้งอาจจะหันไปปั่นจักรยานนะครับผม หรือจากปั่นจักรยานหันไป elliptical นะครับ คนที่ปรับฝึก สาม อย่างนี้เป็นประจำแล้ว ลองไป Stairmaster ดูเดินขึ้นบันไดดูครับผมนะครับ ให้คุณหมุนกิจกรรมการฝึกคาร์ดิโอของคุณนะครับเพื่อให้ร่างกายนะผมไม่คุ้นชินนะครับ และทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนรูปแบบของการฝึกคาร์ดิโอครับผม ระดับของการใช้พลังงานของร่างกายก็จะเพิ่มสูงขึ้น ร่างกายจะมีระบบการใช้กล้ามเนื้อที่เปลี่ยนไปนะครับผมทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นตัวของการใช้ไขมันในร่างกายได้อย่างต่อเนื่องครับผม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเกิดวันนี้คุณมีความสามารถในเรื่องของการฝึกคาร์ดิโอได้มากพอแล้วนะครับผม ให้คุณลองฝึก HIIT ดูให้หลากหลายด้วย จากเดิมคุณวิ่ง sprint ใช่ไหมครับ เป็นประจำแล้วคุณมีความสามารถในเรื่องของการวิ่งเร็วเนี่ยนะครับเยอะมากๆแล้ว คือคุณฝึก HIIT เนี่ยในรูปแบบนี้เป็นประจำนะครับ ให้ลองไปฝึก circuit training ดู ไป burpee ไป jump squat ไป mountain climber ดูนะผม รับรองเลยว่าคุณจะเจอกับมิติใหม่แห่งการฝึก HIIT คือคุณเกือบตายนะผมจากการที่คุณเปลี่ยนกิจกรรมการฝึก HIIT ของคุณดังนั้นครับไม่ใช่เพียงแค่การฝึกคาร์ดิโอพื้นฐานเท่านั้นที่คุณจะต้องเปลี่ยนนะครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ฝึก HIIT เป็นประจำแล้วก็ตามครับ คุณควรเปลี่ยนรูปแบบในการฝึก HIIT นะครับผมให้มันมีความท้าทาย มีความ challenge เพิ่มมากขึ้นครับผมจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่คุณต้องการครับ มาในคำแนะนำที่สามครับผมนั่นก็คือ อย่านับแคลอรี่เพียงอย่างเดียวนะครับผมหลายหลายคนครับผมนะครับยึดติดมากกับตัวของ MyFitnessPal ครับผมติดตัวไปตลอดนะครับ เวลาที่กินข้าวผัดกะเพรานะผมหรือว่ากินอาหารอะไรก็ตามนะครับ จะมีการใส่ข้อมูลลงไปในตัวของ tracking ตัวนี้นะครับผมทุกๆ ครั้งที่เรากินข้าวครับ เราก็จะมีการใส่ข้อมูลลงไปในตัวของ MyFitnessPal แล้วก็จะดูว่าเฮ้ยวันนี้เรากินแคลอรี่เกินไหมพลังงานเกินหรือยังนู่นนี่นั่น แต่ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องของสารอาหารมากขนาดนั้น ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้คุณต้องกินพลังงานวันละ พันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ครับผมถ้า พันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นั้นคือแป้ง ทั้งหมดนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับ พันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ที่เป็นโปรตีนทั้งหมด ร่างกายจะมีการตอบสนองที่แตกต่างกัน แต่วันนี้ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณกินโปรตีนทั้ง พันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ครับผมคือกินพลังงานทั้งหมดเนี่ยในรูปของโปรตีนไม่ใช่เลยครับ แต่อยากให้คุณรู้จักการแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนครับ ว่าคุณต้องกินโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ กินแป้งกี่เปอร์เซ็นต์ กินไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือเรื่องที่สำคัญมากกว่าตัวของแคลอรี่ด้วยซ้ำบางทีนะครับผมในหลาย ๆ กรณีครับ เราจะเคยเจอคนที่ไม่เคยนับแคลมาก่อนนะครับ แต่คนพวกนี้มักจะมีรูปร่างที่ดีใช่ไหมครับ โดยที่เขามักจะกินโปรตีนสูง carb ปานกลาง ไขมันก็อาจจะน้อยถึงปานกลางครับ แล้วก็กินแบบนี้นะครับผมเป็นระยะเวลานานนะครับ แล้วก็พบว่าร่างกายของเขามีความเปลี่ยนแปลง รูปร่างเขาดีขึ้น มี six pack กล้ามสวยนะครับผมใด ๆ ก็ตามครับผมนะครับ เพราะว่าเขาใส่ใจเรื่องของสารอาหาร มากกว่าแคลอรี่ในขณะที่สายนับแคลอรี่ครับผมนะครับมักจะมีรูปร่างอีกแบบหนึ่งนะผมก็คือวันๆก็สนใจแต่แคลอรี่ดูว่าตัวเลขเกินไหมถ้าเกิดตัวเลขเกินมา สิบ แคล ห้าสิบ แคล ร้อยแคลโอ้ยน้อยแดกอะไรเงี้ยคือแบบจุดจะตายให้ได้นะครับเนื่องจากว่ากินแคลอรี่เกินนะผมเกินนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรถ้าเกินในรูปของ carb ก็อาจจะน่ากลัวแต่ถ้าเกิดว่าเกินในรูปของโปรตีนล่ะคุณควรกลัวไหม ก็ไม่ควรกลัวเนื่องจากว่าร่างกายตอบสนองต่อสารอาหารแตกต่างกันครับดังนั้นผมบอกเลยว่าวันนี้นะผมอย่ายึดติดกับตัวเลขของแคลอรี่แคลอรี่เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่สื่อถึงการเผาผลาญของร่างกายของเราแต่อย่างไรก็ตามนะผม nutrient หรือว่าตัวของสารอาหารมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนารูปร่างและสุขภาพของเรามากที่สุดครับวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนเกินมาสักห้าสิบแคล แปดสิบแคล ร้อยกิโลแคลอรี่ควรนอยไหมไม่ควรนอยเนื่องจากว่าโปรตีนก็คือกรดอะมิโนนะครับผมพอกรดอะมิโนเข้าสู่ร่างกายของเราก็จะไปเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนในปริมาณที่มากล้นพ้นมากเกินไปเช่นคนที่กินเวย์โปรตีนเนี่ยแบบกินแบบล้นพ้นคือกินวันละแบบ สี่ถึงแปด สกู๊ปต่อวันนะครับคุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องของอาการบวมแล้วก็อาการเป็นโรคไตในอนาคตได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกินโปรตีนเกินนิดๆหน่อยๆนะผมกินพลังงานเกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับนั่นคือเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้นะผมครับสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องออกกำลังกายเป็นประจำและได้รับสารอาหารที่ดีมากเพียงพอนี่คือเรื่องที่สำคัญมากกว่าแคลอรี่ด้วยซ้ำครับ มาในคำแนะนำที่สี่ครับผมนะครับนั่นก็คือคุณต้องเลือกสักอย่างหนึ่งและลงมือทำอย่างจริงจังครับในโลกของฟิตเนสปัจจุบันครับผมมันมีโปรแกรมหลายอย่างมากนะครับเล่น weight training ใช่ไหมครับผมมันจะมีเล่นโยคะพิลาทิส bodyweight CrossFit calisthenics นะครับผมว่าไป power lift นะครับคือมันดีทุกอย่างผมบอกอย่างนี้ว่าในโลกฟิตเนสครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายรูปแบบไหนก็ตามครับมันดีหมดนะครับผมแต่คุณต้องเลือกมาสักอย่างหนึ่งและคุณก็ต้องทำให้มันเก่งมากพอคุณก็ต้องทำให้มันสม่ำเสมอมากพอครับมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า shiny object syndrome คือเวลาที่เราแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นแบบเหมือนไป diet นะครับเดิมที่อ่ะทำ ไอ เอฟ นะผมทำไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเห็นผลดีแต่พอเริ่มไม่เห็นผลในช่วงสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่เอ้ยเอาไงดีวะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนจาก ไอ เอฟ เป็นคีโตพอทำคีโตไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็เปลี่ยนแนวไป carnivore diet พอทำ carnivore diet ไปสักแป๊บหนึ่งครับผมนะครับเริ่มไม่เห็นผลก็เปลี่ยนไปวิธีอื่นอีกคือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ทำตัวหยิบโยงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ครับผมไม่เป็นผลดีนะผมไม่เป็นประโยชน์คุณควรยึดติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมและทำมันให้นานมากพออย่างน้อยที่สุดคือ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์คุณควรต้องมีผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณทำก่อนถ้าเกิดคุณเจอจุดติดคุณควรต้องหาทางแก้ปัญหาจากการใช้โปรแกรมเดิมในการเข้ามาปรับแต่ไม่ใช่การสวิชโปรแกรมเปลี่ยนโปรแกรมทั้งแผงเลยอันนี้ก็คือไม่ควรทำนะครับเช่นเดิมคุณเล่น weight training คุณก็หันไป power lift อะไรเงี้ยนะครับ คืออันเนี้ยคือถือว่าหยิบโยงนะผม เช่นเดียวกับการควบคุมอาหารครับ เดิมทีคุณทำ ไอ เอฟ อยู่ โอเค มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่พอคุณเริ่มเจอจุดติด คุณก็หันไปทำ carnivore อะไรเงี้ยนะครับ คือผมบอกเลยว่ามันอาจจะเห็นผลในช่วงระยะสั้นๆ แต่อย่างไรก็ตามครับผมนะครับ คุณควรยึดติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะผมแปดถึงสิบสอง สัปดาห์ครับ และคอยประเมินผลตัวเองเสมอว่าแบบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในแต่ละสัปดาห์ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ติดนะผม มีอะไรที่ติดขัด ลองย้อนดูที่พื้นฐานหนึ่งเลย คือระบบการฝึก weight training ของคุณ คุณฝึกเข้มข้นมากพอไหม อันนี้คือเรื่องสำคัญนะผม สอง คือเรื่องของแคลอรี่ถ้าผมว่าคุณกินแคลอรี่เป็นอย่างไร สาม คือตัวของสารอาหาร คุณกินสารอาหารได้ครบไหม คุณขาดตกบกพร่อง หรือว่ากินอะไรเกินหรือเปล่า นี่คือเรื่องพื้นฐานที่คุณต้องย้อนไปดูครับผมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกอะไรแล้ว คุณเลือกสักอย่างหนึ่งและยึดติดมันเอาไว้ และเห็นผลลัพธ์จากมันให้ได้นะผม จากการที่คุณเลือกมาแล้ว แต่ไม่ใช่ทำตัวหยิบโยงสลับไปสลับมาครับ คนที่ไม่สำเร็จส่วนใหญ่แล้วมักทำตัวหยิบโยงนะครับผมคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนโปรแกรมนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายคือก็อ้วนเหมือนเดิมนะผมก็ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเหมือนเดิม ร่างกายก็อยู่ในทรงเดิมๆอาจจะอ้วนขึ้นด้วยซ้ำนะผมจากการที่คุณเนี่ยมัวแต่เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ โดยที่ไม่ยึดติดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง และมาในคำแนะนำที่ ห้า ครับผมนั่นก็คือการที่คุณต้องให้ใจกับเป้าหมายของคุณครับ คือบอกอย่างนี้ว่าไอการเล่น weight training เนี่ยนะการนับแคลอรี่โปรแกรมการกินใด ๆ ก็ตามในโลกใบนี้ครับผมนะครับ มันเป็นวิธีการที่โอเคหมด ต้องบอกอย่างนี้นะผมพูดในมุมของเทรนเนอร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ใจนะผมมีผลมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินวลีที่ว่า อาหารมีผลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนการออกกำลังกายมีผล สามสิบเปอร์เซ็นต์เรื่องนั้นคือเรื่องจริง ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ใจ คุณไม่ใช้ใจครอบคลุมมันครับผมนะครับ คุณไม่มีทางสำเร็จครับผม ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณให้ใจกับมันเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม คุณก็จะคุมได้อาหารได้เป๊ะ คุณก็จะฝึกอย่างต่อเนื่อง ฝึกอย่างเข้มข้น ฝึกอย่างหนักนะครับผม และคุณจะเห็นผลลัพธ์อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณไม่ไหว แต่ตาของคุณน่ะยังคงเห็นเป้าหมายอยู่ ตายังคงจับจ้องอยู่ที่เป้าหมายอยู่ หรือที่คุณให้ใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไงอ่ะต่อให้คุณเจออุปสรรค เจอจุดติด คุณก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้เสมอเลยครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้นะผม คุณมีวิธีการดีๆอยู่ในมือแล้วนะผม คุณยึดติดกับมันไว้นะครับ คุณออกกำลังกายเป็นประจำ นั่นคือเรื่องที่ดีแล้ว แต่คุณต้องให้ใจกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของรูปร่างหรือสุขภาพเท่านั้นครับผม แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน การเรียนธุรกิจต่างๆ ใดๆครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณให้ใจกับสิ่งที่คุณทำรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าคุณจะสำเร็จแน่นอนครับ และนี่คือ ห้า คำแนะนำด้านฟิตเนสที่ดีที่สุดของโค้ชปูแน่นที่จะมอบให้เป็นของขวัญส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับผม ก็ลองเอาไปทำดูแล้วผมนะลองให้ใจลองทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำสุดความสามารถครับผม รับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแน่นอน อันนี้การันตีโดยโค้ชปูแน่นเลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบพูดปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ